โอเคครับนี่นะครับ วันนี้ก็รีบมาเลยนะรีบมาเลยเพราะว่ามีการลงปลากันนะครับ มีการลงปลาแล้วก็บ่อนี้ประมาณปีกว่าไม่ได้สับนะครับ ไม่ได้เอาปลาเลย วันนี้ได้เยอะนะครับ ได้ปลาเยอะแล้วมีตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ดูฮะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะรอเก็บให้รอจับให้หมดแล้วกันนะฮะนี่ นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ปลาวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างนะครับ จะทำเมนูให้ดูด้วยนะน่าจะเป็นต้มย่างนะครับ เดี๋ยวเผื่อได้ช่อนใหญ่ๆนะครับ ตัวใหญ่ฝากติดตามมันด้วยครับ มาจากลาวนะครับ เพื่อสิ่งนี้เลยนะครับ รีบมานะครับปลาใหญ่ด้วยนะครับสาเรียบร้อยนะครับลงปลา โอ้ ดูดิ นะครับ นี่เนี่ยตัวใหญ่เลย ดูเนี่ยมีตัวใหญ่เลยสุดๆ ปลานี่อะไรก็พูดเลยนะอันนี้สด โอ้โหมีตัวใหญ่เลย ก้อยก็อร่อยได้หมีเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวใหญ่เลย เอื้อ สุดยอดดูดิ นะครับหวานเจี๊ยบแน่นอนนะฮะเดี๋ยวย่าง โอ้ได้หมอใหญ่นะครับ นี่ย่างหมอใหญ่นะครับ ตัวแบบมือฝ่ามือเลยนะ หมอใหญ่นะครับ นี่ต้ม ไอช่อนนะครับไอช่อนใหญ่เลยครับ ดูนะ นะช่อนตัวใหญ่หม้อหนึ่งครับ ตัวเดียวหม้อเลยฮะตัวใหญ่มาก ตัวนี้ประมาณ3 โลเลยนะใหญ่จริง2 โล2 โลกว่าครับ ประมาณนี้ กำลังต้ม ของแท้นะฮะ
เหมือนงูเห่างูอะไรนะงูจงอาง
ไส้นะครับนี่ครับ ช่อนใหญ่นะครับ
ใครเนี่ย
นี่ครับ ดูครับนี่ไข่นะครับนี่โอ้โหตัวเบลอ นี่ แซ่บๆเลยครับมานะฮะนี่
เจ๊เราเอื้อมมาถึง
ปลาธรรมชาติ
ถึงใช่ไหมเจ๊
ปลาธรรมชาติเลย นะครับเดี๋ยวดูกัน
นี่ไว้แล้วมานี่จาน
นั่นแหละ
ไงห้อง
จะได้ฉลาด
เดี๋ยวมาชิมก่อนชิมว่าอร่อยไหม
ไม่มิดเนี่ย
หัวหลาย
ต้องเมาเนี่ยไปเทศนะ
มาร์คต้มอร่อยเดี๋ยวดูไส้นะครับแน่นๆแล้วปลาตัวใหญ่มากนะช่อนใหญ่นะ
ชั่วมันบ่
นี่ไส้ ขอชิมดูก่อนแล้วกันนะครับใช้มือแล้วกันนะครับ
ตัด ตัดภาพมาทางนี้
เอาไป
ไส้ใหญ่มาก
อุยชันแค่
ถ้าต้องแบ่งออกอ่ะ
มันไงโพด
มันใหญ่เกิน
เนี่ยมันมีตะกร้างเหนียว โอ้ย เดี๋ยวด่ามือ
ที่สุดของที่สุดนี่คือไส้ปลาช่อนนะครับสุดยอดนะผมบอกให้
เดี๋ยวนี่
อร่อยมากนะครับยิ่งเป็นปลาธรรมชาติแบบนี้
ต้มปลาช่อน
ผมบอกเลยว่า
ใช่ไหม
ไม่ผิดหวังนะครับวันนี้ไม่ผิดหวัง โอเค
แก้วผู้ใดบ่แม่นแก้วข่อยแล้วเนี่ย
เธอหวานเจี๊ยบ